ลายเติบนะทุกคนนะกับประมาณอยู่ เศร้าโต นะแต่ปลาน้อยๆทุกคนปลาน้ำเนี่ยมันมีปลาน้ำมีปลาสูตร นะ ลาดด้วยน้ำมะเพ็ดทุกคนเลย จวดเลย พดแล้วทุกคนเลยพดแล้ว ด้วยมีแต่น้ำบ่ ตัว มาทุกคนมา สบายดีทุกคนแล้วก็สบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซ่องทองสีคนดอยคือเก่าทุกคน มื้อนี้ก็เฮาอยู่ที่ป่าคือเก่าเป็นมื้อที่สามนะอยู่ที่ป่าแล้วก็อยู่ที่ไฮ่ชาวบ้านทุกคนเลย มื้อนี้เฮาก็มายามเบ็ดมายาม กระลับหนูมายามม่องนะ ก็มีฮู้ว่ามันสิถือหรือบ่ทุกคนเลยเนื่องจากว่า บ่าวทองสีกันยังเฮาไปนอนป่ายังไม่ได้เป็นที่เป็นทาง เนื่องจากว่า ยังค่าเวทุกคนเลยนะ เฮาไปยามพ่อเพ่งแต่เฮากลับไปชื่อแล้วก็เฮากลับมือทุกคนเลยนะไปเบิ่งนำกันทุกคน อยู่ตีนภูพุ่นทุกคนนะเฮาพากันยางเฮาไปนำกันมื้อนี้ก็ห้าคนนะทุกคนนะเฮาก็แยกย้ายกันไปผู้หนึงยามมาหนึ่งผู้หนึงยามมาหนึ่งนะทุกคน อืมเดี๋ยวเลยถืออยู่บ่เฮ้ย อืมตัวหนึ่ง
Là cái đồ của nó. Hoàng em đúng không?
ทีมงานเฮาเซอร์เบตไปปลาหันทุกคนเลยนะ เขายังยามอยู่เขายังไม่รู้จักว่าถือหรือบ่ทุกคนเลยนะบางถือบางอันก็ถือตัวหนึ่งทุกคนเลยเนื่องจากเฮาแช่ปลาหมดคืนมันจะเน่าก็มีบางอันก็ บางอันก็เน่าบางอันก็มีเน่าทุกคนเลยเนื่องจากว่ากระปูกิน บอกเลยทุกคนเลย มักสลีชาวบ้านนี่ป๊อตหลายขนาดทุกคนเลย นะโอกาสหน้าบาทงสีสิเอาตะกลับมาต่อทุกคนเลยนะ ดีโอ้ทุกคนนะ นี่พอได้กินได้ทุกคนเลยนี่ นะ อืม ทีมงานเราอย่ามองทุกคนเลยนะพอได้แจ้ว พอได้กินนะทุกคนนะบ่ผิดหวังนะ
โบนมาคำนะกลมกินเข้าไป
อืม แมงดาผมทุกคนเลย ทุกคนเลย หลายเติบนะทุกคนนะกับประมาณอยู่ เศร้าโตนะแต่ปลาน้อยๆทุกคนปลาน้ำเนี่ยนี่ปลาน้ำมีปลาสูตรน้อยนี่ ยามเบ็ดมาอยู่ทุกคนนะ ก็จักถือหรือบ่ก็เห็นถือแล้วสองโตนะ ผ่านผ่านมา แต่เฮาเบิ่งนำกันว่าสุดท้ายมันสิได้จักโตทุกคนเลย เอา เอาเอาเก็บเอาผักโมงนี่ทุกคนเลยผักโนงผักไส้นะนี่ นี่เขาเอิ้นผักโมงทุกคนนี่นี่ ยอดผักโมงต้มโละกินกับแจ่วกะปิโอ้คักอะไรทุกคนนี่ ตอบทีมงานเฮาทุกคนเลย ทีมงานหากินเฮาห้าคนหกคน โอ้ปลาดุกแน่ทุกคนนะ
ให้มันนำมาไหนมันนำสกายนี่ ไหน โอ้ มันนำกูเกา
คลีนนึม ไปอีกแถวไหน เอาสลีบ่
เอา ใบมันให้ก็
อ๋อ
งัว
ไปเอาหญ้าข้างโง่
เชี่ยไอ้เนี่ยนะ นี่นะชุดนั้นไหน
เอาทุกคน หลังจากที่เฮากับทีมงานหากินมานั้น ปั่นหอยปั่นปลาแล้วกะทีมงานเฮาก็เดินทาง เมื่อเฮินบางส่วนกะบางคนกับไปให้นะไปเสียหญ้าให้นะเม่ทุกคนเลยนะสำหรับบ้านทองชีกับสีย่างเลาะป้า แล้วก็เฮ็ดกินตามสายเซนี่แหละทุกคนเลยนะ ก็เนื่องจากว่า ชาวบ้านบางครอบครัวก็ยังมีท่านได้เสียหญ้าให้แล้วทุกคนเลยนะเขาเจ้าก็เลย ไปเอ็ดกินอยู่หน้าเอ็ดกิน ป่าอยู่ให้อยู่หน้ากับครอบครัวเขาเจ้านะทุกคนนะกะบ่ต้องชีกะว่าไม่ได้ทุกคนเลยนะแต่อยากไปให้หากินนำกันแต่ว่าเขาเจ้ายังคาเวเฮากะบังคับกันไม่ได้ทุกคนเลยนะอ่า เอาทุกคนไปนำกัน เด อันนี้คือหอยที่เราได้มานะทุกคนนะ หอยแน่แล้วก็มาปั่นกันปลานะทุกคน เมนูเฮาอยู่ในป่ามื้อนี้ก็คือลามหอยนะทุกคนลามหอยแน่ปิ้งแน่นะ ใบมะขามทุกคนเลยนะ ดับกินข้าวใบมะขามนี่ ตามด้วย เกลือแป้งโน่นะ ขาดแป้งโน่โอ้โหย ต่ำก็มีแซบแล้วทุกคนเลย เกลือ นะเกลือนี่ก็กระเซอร์ลายก็เข้มนะ บางคนก็มักเข้มบางคนมักจางถูกไหม นะ ราดด้วยน้ำมะเผ็ดเลย จวดเลย ลามหอยคักๆนะทุกคนนะ อาหารตัวนี้ เขาเอามาแต่เฮิรนนะทุกคนนี่ ปิ้งเอา เป็ดทุกคนนะเป็ดตัวนี้นะทุกคนนะเป็ดเป็ดบัตรสีมาแต่เฮิรน แซ่บๆนำกันทุกคนเด้อมามาทุกคนมา ลามหอย เราต้องได้พีนนะทุกคนนะ เนื่องจากว่าเรายับน้ำไม้นะตามบ่ปีนมันไหม้ทุกคนนะนะ อืมไก่เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้วทุกคนเลย เริ่มหอมแล้ว พดแล้วทุกคนเลยพดแล้ว ด้วยมีแต่นำบ่ ตัว มาทุกคนมา นี่คือลามหอย เซอรี่ มาทุกคนมา เมนูมื้อนี้ก็ลามหอยทุกคนมากินข้าวนำกันทุกคนแล้วก็มีปิ้งเป็ดทุกคนนะ เป็ดมาเทิร์นแล้วก็ข้าวก็ถือมาเทิร์นทุกคนอันนี้คือ ผักเนาะทุกคนเลยนะผักเนาะ มานำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ว่าจะอยู่ไกลหรืออยู่ไกลก็แล้วแต่ทุกคนมานำกันมา อืม ลูกโดดพี่น้องลูกโดด บัดกินข้าวกินผู้เดียวทุกคนเลยเนื่องจากว่าหมู่เฮาที่มานำกันน่ะเขาเจ้ากับ ไปเสียหญ้าให้ซอยมี่นะทุกคนแล้วก็บางคนก็เขาเมื่อเฮิรนนะเนื่องจากกับข้าวเว มื้อนี้กินข้าวผู้เดียวอยู่ป่าทุกคนเลยนะก็คือเก่า แต่เข้าไปนำกันสามที่คน
อืม
ปิ้งเป็ด ขออีกคำก่อนทุกคนขออีกคำก่อน คักๆเลยสดๆทุกคนนะนะ หอย หอยเชอรี่นี่ เฮาลามเอานี่ รสชาติมันจะอ้อหอมๆ ก็คือหอมกระบังทุกคนนะ หอมกระบังไหม ได้ยินเสียงน้ำไหลเสียงนกเสียงหนูแต่ก็เสียงจักไม้ จักตัดไม้ของชาวบ้านทุกคนนะ ก็คือซีเมนต์ไปหาเขา ไปหาตัดไม้เอ็ดเฮิร์นเอ็ดซานนะ เอาทุกคน กาสำหรับวิดีโอนี้กาเฮายังอยู่ในป่าคือเก่าทุกคนนะ กาวิดีโอนี้กาซี ฝากทุกคนซ้ำนี้ทุกคนเลยนะ กายังหากินอยู่ป่าคือเก่า กาวิดีโอหน้าเจอกันไหมคือเก่าทุกคนนะวิดีโอหน้านี้อาจจะเจอกันอยู่ที่ ละวิ่งละเวิร์นทุกคนเลยนะวิดีโอต่อไปเอาสำหรับวิดีโอนี้กาขอฝากไว้ซ้ำนี้ ขอบเจอ ทุกคนที่เข้ามาติดตาม บ่าวทองสีคนดอยคือเก่าทุกคนนะที่เป็นกำลังใจเอาสำนี้ทุกคน